สังคมแรงงานในต่างแดน ความมีแฮงบ่เคยปราณีผู้ใด สังคมผัวเขาผัวเรา เมียเขาเมียเรา แอบกิ๊กกันหลายปี เมียที่บ้านยังไม่รู้เลย ปิดกันดีมากจากประสบการณ์พี่คนนึงที่เคยเห็นได้มาแชร์ รวมถึงตัวแอดด้วยเจอบ่อย มันไม่ได้เป็นกันทุกคน แต่ส่วนมากถึงมากที่สุด ผู้ชายยังพอมีโอกาสกลับมาหาลูกเมีย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วนั้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะทิ้งผัวที่บ้านเลยทันทีจ้า ขนาดไปทำงานแพ็คคู่ผัวเมีย อยู่โรงงานเดียวกันทำงานที่เดียวกันแท้ๆ โรงงานนั้นดันมีแต่ผู้ชาย งานดีเวอร์ไปอีก ผัวนี่อยู่ไม่เป็นสุขและเมียนี่ต้องอยู่แบบเหมือนเป็นคนใบ้ตาบอด ไม่งั้นวันๆไม่ต้องทำอะไร คอยแต่จะหึงหวงกัน ทะเลาะกัน กลายเป็นสงครามประสาทดีๆนี่เองจ้า ส่วนพวกผู้ชายนะ บางทีเขาสอบมาวีมันไม่ได้มาเป็นคู่ใช่ไหม อย่างเช่น ชายเวียดนาม ชายกัมพูชาอย่างเงี้ยก็ไม่ธรรมดานะยู คนโสดก็อิสระว่ากันไป แต่คนมีคู่เมียรออยู่บ้านผัวรออยู่บ้านนี่สิ เกิดอารมณ์เหงาๆเขาไปกันที่ไหนรู้ไหมส่วนจ้ากลับมานี่คอแดงเป็นจ้ำๆเลยว่าไม่ได้